ถ้าคุณสนใจมองหารถกระบะใช้งานราคาไม่แพง สภาพดีๆ ไม่ไม่เยอะนะครับสองคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยจ้า
เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
แล้วนะครับนะแอดมินแบ็กนะครับที่ช่อง YouTube ช่อง Chawalit Car นะครับวันนี้นะครับแฟนพันธุ์แท้คอกระบะ Mazda BT ห้าสิบ ห้ามพลาดเลยครับเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีมาให้เลือกสองคันนะครับโฉมเก่าโฉมใหม่นะครับผมบอกเลยว่าสองคันนี้นะครับลดราคาไปสองคันเนี่ยร่วมแสนห้าเลยนะครับถ้าคุณชื่นชอบหรือว่าสนใจมองหากระบะ BT ห้าสิบ เกียร์ธรรมดาเป็นตัวสี่ประตูตัวเตี้ยและตัวสูงนะครับวันนี้คุณห้ามพลาดเลยนะครับสองคันนี้ครับสวยๆเลยนะครับนะขวามือครับเป็นเจ้า Mazda BT ห้าสิบ สีขาวเกียร์ธรรมดาสี่ประตูตัวนี้นะครับเป็นตัวเตี้ยนะซ้ายมือนะครับผมเป็น Mazda BT ห้าสิบ เกียร์ธรรมดาเช่นเดียวกันตัวนี้นะครับผมเป็นตัวยกสูงมาพร้อมกับหลังคาแคลิบอยย้ำอีกครั้งว่าสองคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งคู่เลยนะครับถ้าคุณสนใจมองหารถกระบะใช้งานราคาไม่แพงสภาพดีๆไม่ไม่เยอะนะครับสองคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยจ้าโอเคครับผมเรามาเริ่มที่คันแรกก่อนเลยนะครับนะ คันแรกครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้า Mazda BT ห้าสิบ นะครับตัวนี้ คันนี้นะครับผมรถปี สองพันสิบสาม เลยนะครับนะเป็นรุ่น สองจุดสอง S Double Cab นะครับเกียร์ธรรมดาเลขไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลตัวนี้นะครับนะเป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลครับขนาดเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับนะย้ำอีกครั้งว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ Mazda ต้องบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่ใช้งานค่อนข้างดีนะคือมันแข็งแรงบึกบึนทนทานใช้งานหนักได้ถ้าถามถึงความนุ่มนวลเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะแต่ถ้าถามถึงความแข็งแรงเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์คุณมากครับถ้าซื้อไปขนของค้าขายเนี่ยคันนี้จบเลยนะได้กระบะสี่ประตูด้วยถ่ายรอบคันเลยครับตัวนี้นะครับนะเป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานเป็นตัวสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับสภาพเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงเรารับประกันรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะครับ สภาพต้องบอกเลยว่าใหม่มากน่าใช้มากนะครับถ้าคุณมองหากระบะใช้งานเนี่ย BT ห้าสิบ เนี่ยค่อนข้างสวยและน่าใช้มากเลยนะครับตัวนี้นะครับราคาออกห้างป้ายแดงสมัยก่อนเนี่ยผมว่าแพงนะตัวนี้อยู่ประมาณแปดแสนกว่าเกือบเก้าแสนนะแพงมากแต่วันนี้นะครับเชื่อไหมว่าราคานะครับผมมันลงไปเยอะมากเดิมนะครับผมเราเคยตั้งขายไว้ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทจริงๆ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับแต่วันนี้นะครับพี่ชวลิตนะครับผมลดราคาคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับเชื่อไหมครับว่าคันนี้นะครับเราลดราคาไป เก้าหมื่น บาทจริงๆเหลือเพียงแค่ สองแสน หกหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท รถจริงขายจริงสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครจับจองมานะครับ เราแถมฟรีน้ำมันรถเต็มถังวันออกรถ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ทุกจังหวัดเลยนะครับ ย้ำเลยถ้าคุณจองสองคันนี้นะครับ ลดราคา เก้าหมื่น บาทไม่พอ น้ำมันเต็มถังเอาไป ส่งฟรีให้เอาไป ใบรับประกันจากพี่ชาวลิตเอาไป เอาไปให้หมดครับ อยากขายครับผม ถ้าคุณสนใจคันนี้สามารถจับจองได้ บี ที ห้าสิบ ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล เป็นเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ย สี่ ประตู รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวต ซื้อไฟแนนซ์นะครับผมผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน ไปปลายถึง ห้าพัน นะครับ ถ้าสนใจต้องการจับจองต้องการลองขับ สามารถโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ครับ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาที่แอด Chawalit Car ได้นะครับ เพราะว่าเรานะครับจะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้ คอยแนะนำให้นะครับผมนะ โอเคต่อเลย รถของเราเป็นรถบ้านนะครับ เรามีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนทุกคัน และเรากล้ารับประกันไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล กล้ารับประกันรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำ ซื้อรถต้องได้รถต้องได้เล่มนะครับ ของเราเนี่ยมีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา คอนโซลเดิมจากโรงงานสภาพบอกเลยว่าสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เป็นกระบะที่สวยใหม่ไม่โทรมนะครับนะ และต่อมานะครับผมห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยนะครับ ภายในเนี่ยค่อนข้างสวยสะอาดนะครับ ซื้อไปนะครับไม่ต้องเอาไปซ่อม เครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างพร้อมใช้งานหมด เราซื้อจากลูกค้าโดยตรงนะครับ ลูกค้าเนี่ยใช้งานเองทุกวันนะครับนะ รถไม่ได้จอดทิ้งนะครับ ถ้าคุณซื้อคันนี้ไปใช้เนี่ยค่อนข้างคุ้ม ต่อมาครับนี่เลย โครงสร้างหลักครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับนะ ซื้อกับเรามั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดั่งสโลแกนที่ว่าดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อกับเราได้นะครับนะ โอเค ห้องเครื่องครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม แซด ซี ดี เครื่องยนต์ดีเซลขนาดเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ขุมพลังดีเซลนะครับ อัตราเร่งดีขับขี่ดีนะครับ ช่วงล่างนะครับผมแข็งแรงทนทานใช้งานหนักได้นะครับ ห้องเครื่องบอกเลยว่ายังกริบอยู่ยังใหม่อยู่ แต่ว่ารถคันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะครับ ไม่ต้องห่วงวันที่คุณซื้อไปนะครับ สภาพรถเนี่ยใหม่ป้ายแดงแน่นอนครับ โอเคถ่ายนี่นะครับผมคันหน้าหน่อย ให้ลูกค้าดู เห็นไหมครับคันหน้ารอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาต้องเหมือนกัน รถเรารับประกันอีกครั้งว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำฝาโปร่งครับ เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานครับคันนี้สภาพปิ๊งๆเลย ซื้อไปนะครับ สามารถใช้งานต่อได้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะ รถเราบอกเลยว่าสวยคุณภาพดีนะครับนะ โอเค ห้องเครื่องจบไปนะครับ สรุปอีกครั้งครับกับเจ้า MAZDA BT ห้าสิบ ปี สองพันสิบสาม ไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล เป็นตัว สี่ ประตู ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับนะ ป้ายแดงแพงมากๆ แปดแสน กว่า วันนี้เราขายคุณราคาพิเศษ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวต ซื้อไฟแนนซ์สามารถผ่อนได้นาน แปดสี่งวด ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ สี่ถึงห้าพัน บาท ถ้าคุณสนใจต้องการจับจองนะครับ หรือว่าก่อนจองเนี่ยมาทดลองขับได้นะครับ ของเราอยู่ที่ไหนครับ ของเราอยู่ที่โชว์รูมใหม่แล้วนะครับ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับ ถนนพุทธมณฑลสาย ห้า นะครับ ถ้าสนใจลองแวะเวียนเข้ามาได้เลยครับ มาต่อสำหรับใครที่ไม่ชอบปีเก่าๆนะครับผมมาปีใหม่เลย ปีใหม่เราก็มีให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า MAZDA BT ห้าสิบ ปี สองพันสิบเก้า แม่เจ้าใหม่มากๆ คันนี้นะครับผมนะเป็นเกียร์ธรรมดาตัวยกสูง สี่ ประตู มาพร้อมกับหลังคา Carry Boy นะครับ และตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สภาพใหม่มาก กระจังหน้าไฟหน้าเนี่ยเทียบเท่าของเดิม แต่ว่าเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ใหม่กว่าเดิมเยอะเลย หน้าตาหล่อกว่าเดิมเยอะเลย ถ้าคุณชอบความสดความใหม่นะครับ บี ที ห้าสิบ คันนี้มีให้คุณเลือกแน่นอนนะครับนะ คันนี้นะครับผมราคานะครับเคยตั้งขายไว้ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ลดราคาไป สี่หมื่น บาทครับ เหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทกับเจ้า บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะครับ สองจุดสอง เอช นะครับ ตัวนี้ สองจุดสอง Double Cab High Racer สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวต ซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ ออกรถเริ่มต้น ศูนย์ บาท ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาท ถ้าคุณสนใจต้องการจับจองคันนี้คุณซื้อได้เลย ต่อมาครับผม คันนี้อย่างที่บอกไปว่ามาพร้อมกับหลังคา Carry Boy นะครับ ตัวนี้นะมาพร้อมกับหลังคา Carry Boy หลังคา Carry Boy เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับ ลองถ่ายดูเห็นไหม นี่ แม็กไลเนอร์นะครับ ยังไม่ถลอกเลยคันนี้ สภาพบอกเลยว่ายังปิ๊งอยู่นะครับ ถ้าเน้นซื้อไปขนของใช้งานนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก กันแดดกันฝนได้หมดเลยนะครับคันนี้ ผมบอกเลยว่า บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ สวยมาก ปี สองพันสิบเก้า สภาพปิ๊งๆเลยนะ ซื้อสดไม่เสียแวตด้วย ลดราคาพิเศษ สี่หมื่น บาทยังไม่พอนะครับ แถมฟรีโปรโมชั่นน้ำมันรถเต็มถังให้วันออกรถ แถมฟรีส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน รีบมาซื้อไปได้เลย โอเค แล้วนี่ครับนี่ถ่ายหน่อย ด้านท้ายนะครับเห็นไหมรอย คิว ซี ครับเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับด้านท้ายรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาสภาพบอกเลยว่าปิ๊งมากใหม่มากน่าใช้มากเลยนะครับโอเคท้ายจบไปภายในนะครับสภาพเนี่ยเหมือนรถโฉมเก่าแต่ว่ามันจะได้ความสดความใหม่กว่านะครับภายในเนี่ยแตกต่างกันไม่เยอะนะพวงมาลัย power มีแอร์แบ็กให้เกียร์ธรรมดาคอนโซลเดิมจากโรงงานเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ภายในเป็นสีดำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสภาพบอกเลยว่าปิ๊งมากฉ่ำมากเลยนะครับนะกระบะสี่ประตูตัวยกสูงเกียร์ธรรมดาในงบไม่เกิน สี่แสน บาทผมว่า บี ที ห้าสิบ คันนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะรถสวยมากและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยมีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนนะครับถ้าคุณชื่นชอบสนใจหรือว่ามองหากระบะใช้งานเนี่ย บี ที ห้าสิบ คันนี้น่าใช้ครับ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทราคานี้ซื้อสดไม่ต้องจ่ายค่าแวตครับยึดฝาโปรคันนี้นะครับไม่เคยแกะหรือว่าถอดมานะครับเดิมจากโรงงานซอกด้านในแก้มซ้ายขวาอยู่ครบหมดคันนี้ต้องบอกเลยว่าด้านหน้าเดิมหมดจากโรงงานนะครับรถนะครับไม่มีการดัดแปลงหรือว่าซ่อมแซมมานะครับซื้อกับเรานะครับคุณไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอกโดนย้อมแมวนะครับเพราะว่าเราเนี่ยขายความจริงนะครับรถเก็บสีเราบอกเก็บสีรถมีทิ่มหน้าเราบอกทิ่มหน้านะครับไม่ต้องห่วงเลยฝาโปรงเดิมหมดจากโรงงานสติ๊กเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยฉ่ำซื้อใช้ได้ครับ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทราคานี้ราคาเดียวพร้อมโปรโมชั่นพิเศษซื้อวันนี้แถมฟรีน้ำมันเต็มถังแถมฟรีส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องจ่ายเพิ่มเติมแล้วนะครับนะกับราคานี้ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท โอเค สรุปครับผมกับเจ้า บี ที สิบสอง คันนี้นะครับคันแรกก่อนเลยปี หนึ่งสาม ไมล์แสนเจ็ดเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยราคาพิเศษ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทส่วนคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเกียร์ธรรมดาเป็นตัวยกสูง Hi-Racer มาพร้อมกับหลังคา Carryboy คันนี้นะครับผมราคาพิเศษ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทสองคันนี้ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตนะครับซื้อเงินสดคุณจะได้รถได้เล่มได้เอกสารได้ใบรับประกันจากพี่ชวลิตแค่นี้ก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบสองคันนี้วันนี้นะครับสามารถจับจองได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ครับหรือว่าต้องการรูปเพิ่มเติมสอบถามการซื้อเงินผ่อนสอบถามเอกสารสามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอด Chawalit Car ได้นะครับของเราเนี่ยจะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้คำปรึกษาให้คำแนะนำให้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าใครอยากลองขับมาหาได้ครับนอกจากสองคันนี้แล้วเรายังมีรถสวยๆเกือบสองร้อยคันเลยครับถ่ายให้หนึ่งเก๋งกระบะรถตู้รถแวนเรามีให้หมดเลยนะครับลองแวะมาหาเราครับรถบ้านคุณชวลิตคิดถึงรถคิดถึงเราโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตรถสวยเกือบสองร้อยคันนะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับตามกันมานะสวัสดีครับ